พรรคไทยก้าวหน้าออกแถลงการณ์มีมติที่ประชุมกรณีความผิดมาตรฐานจริยธรรมของนายชยามพวาน หมั่นเพียรจิตหรือปูอัด สส.กรุงเทพมหานครตามที่ปรากฏเป็นข่าวว่า นายชยามพวานได้ถูกดำเนินคดีในข้อหาข่มขืนกระทำชำเรานักท่องเที่ยวสาวชาวไต้หวันณโรงแรมที่พัก หลังจากกลับจากสถานบันเทิงในจังหวัดเชียงใหม่เมื่อคืนวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมาขณะนี้อยู่ระหว่างถูกดำเนินคดีชั้นพนักงานสอบสวนพรรคไทยก้าวหน้ามีความตระหนักต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งซึ่งทราบดีว่าเรื่องดังกล่าวนี้เป็นที่สนใจและกระทบต่อความรู้สึกพี่น้องประชาชนจำนวนมากและพรรคก็จะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้เช่นกันแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วจะพยายามแก้ไขให้ดีที่สุดตามขั้นตอนระบบการดำเนินงานของพรรคโดยยึดหลักความถูกต้องเป็นธรรมความรู้สึกกับประชาชน โดยเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 พรรคได้จัดประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อพิจารณาเรื่องความผิดมาตรฐานจริยธรรมตามข้อบังคับพรรคไทยก้าวหน้าพุทธศักราช 2567 ข้อที่ 83 กรณีนายชยามพวานถูกแจ้งข้อกล่าวหาข่มขืนกระทำชำเรานักท่องเที่ยวสาวชาวไต้หวัน โดยคณะกรรมการบริหารพรรค ได้แสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่พร้อมด้วยหลักการเหตุผลเพื่อความรอบคอบและเป็นธรรม ที่ประชุมจึงมีมติให้รอผลคดีในชั้นพิจารณาของอัยการก่อนจึงจะมาประชุมพิจารณาลงมติอีกครั้งพรรคไทยก้าวหน้าจึงกราบขอโทษประชาชนต่อเหตุการณ์ดังกล่าวและพร้อมน้อมรับต่อสิ่งที่เกิดขึ้นจะตระหนักต่อเรื่องนี้มิให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้กับพรรคอีกโดยพรรคจะยึดมั่นในหลักคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมอันดีประพฤติตนเป็นตัวอย่างที่ดีและพร้อมรับใช้ประชาชนต่อไป